จอมโหดเสริมพรวิวัฒน์กับโชคพันล้านพอหลักบุญครับก็ เปิดเกมได้เร็วมากนะครับปล่อยตัวมาในโชคพันล้านถึงตัวเลยครับ จอมโหดพยายามสกัดด้วยแข้ง แล้วก็ลูกปัด ลูกตั้งกำแพงบังแต่ว่าความหนุ่มของโชคพันล้านที่ทุ่มเทมากสำหรับยกที่สี่นะครับสุดท้ายนั้นช่วงปลายๆนั้นดูเห็นได้ชัดนะครับว่า จอมโหดนั้นดูอ่อนลงไปพอสมควร อ๋อแตกด้วยศอกแล้วครับ ศอกซ้ายศอกนี้ครับเข้า
แพ้โอ้โหหยุดสถิติ
ยับเลยครับ
ถ้าชนะไฟต์นี้นี่ได้เสื้อสามารถเลยใช่ไหมเป็นไงเสียดายไหมน้อง
ครับ เสียดายครับ
โอ้ แล้วเป็นไงครับคู่ชก
วันนี้น้องเขาวางแผนมาดีครับ
อืม
ก็ เดินตั้งแต่ยกสองครับ
เออ
ก็ไม่ เดินติดตัวก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต่อยแล้วครับ
อืมแล้วนี่ไปภาพอ่าถ้าแผลแตกนี่ยกที่เท่าไหร่ครับ
นี่น่าจะโดนยก ยกน่าจะยกสี่ครับ
ยกสี่ใช่ไหมโดนศอกเนาะ
ไม่สามก็สี่
อืมแล้ว น้องเขาชกเป็นไง
โอ้มารัดกุมดีครับ
เออ
มาแบบ เดินแบบไม่ให้หายใจครับ
เออยกสองแล้วต่อยหมัดด้วยอาการเนาะ
ก็ ก็ได้ครับแต่ ยกยกสองยกสามเขา วางเกมมาดีครับ
อืมเราไปเร่งด้วยใช่ไหม
ครับ
หมด
หมดด้วยครับเพราะว่าน้องเขา
ยกสี่นี่ยกสี่นี่หมดเลยใช่ไหม
หมดเลยครับ
อืม
ไม่ได้
เสียดาย
ไม่ได้ออกหมัดเต็มเต็มร้อยนะครับ
เออแล้วเสียดายไหมไม่ได้เสื้อสามารถเนี่ย
เสียดายครับ
โอ้ยอีกไฟต์เดียวนะ
แต่ไม่เป็นไรครับก็ ผมก็ ตั้งไม่ได้ตั้งความหวังไว้เยอะก็ก็เผื่อใจไว้ด้วยครับ
เออแล้วปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบสามครับ
สามสิบสามนะก็ยัง
ครับ
คิดว่าอีกกี่ปีจะต่อยมวยอ่ะ
ก็ไปเรื่อยครับจนกว่าจะไม่ไหวครับ
เออ
คือยังไม่เลิกใช่ไหมโหด
ครับยัง
ยังไม่เลิกยืนยันยังไม่เลิกนะ
ยังครับ เอาจนกว่าจะไม่ไหวครับ
อืม
อืมคิดว่าคิดว่าจะต่อยสักกี่ปี คิดคร่าวๆอ่ะ
น่าจะปีหน้าวันนี้
ปีหน้านะต่อยสัก
ครับ
ปีสองปีแล้วพี่
อืมก็สองปีนะ
ครับปีสองปีครับ
ครับ
วางอนาคตยัง
ตอนนี้ครับ
อ่า
ก็แฟนวางอนาคตไปเรียบร้อยครับ
ไปทำธุรกิจ
ครับธุรกิจส่วนตัวครับ
อืม เพราะเราก็ต่อยมวยมาตั้งยี่สิบปีได้ไหม
ได้ครับ
อืมก็
ยี่สิบกว่าปีครับ
วันนี้ก็นักชกจากอุบลนะแต่ว่าแพ้ให้กับนักมวยจากอุบลรุ่นน้องนะ
ครับ แชมป์ไม่ไปไหนแชมป์ยังอยู่บนครับ
เออไอมีอะไรฝากแฟนคลับทางบ้านหน่อย
ก็ขอโทษครับที่ทำให้ผิดหวังครับ
อืม
เต็มที่แล้วครับ
เออ เอาใหม่นะ
ครับผม
ไม่ท้อนะ
ครับ
โอเคครับ
เออ